อ่าจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ ใส่อยู่ประมาณ หนึ่งกระบวยขันตักน้ำนี่แล้วพี่น้องนี่กระบวยตักน้ำนี่ ลาดลงไปตามโคนต้นนี่ อ่า ลาดลง มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องอิสานบ้านดงบัง เมื่อนี้ก็สิพาพี่น้องเขามา อ่าทำการใส่ อ่า ปุ๋ย อาหารเสริมมันไปพี่น้อง ซึ่งเป็น <coughs> จุลินทรีย์ น้ำซาวข้าว แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งก็เคยได้ลงคลิปการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในคลิปก่อนๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่งแล้ว วันนี้มาเบิ่งวิธีการใช้ว่า อ่าอยู่ในสวนนี่ เขาสิใช้ได้แบบใดแน่ วิธีการใช้จังซี่นะพี่น้อง อ่า ไปเบิ่งไปทำกันเลยพี่น้อง อ่าอยู่ในกระติกนี่เป็นจุลินทรีย์ อ่าน้ำซาวข้าว อ่าซึ่งได้ทำไว้อยู่ประมาณห้าลิตรพี่น้อง อ่าแล้วก็ได้เทส่วนผสม อันนี้ลงไป อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป จำนวนสองขวดพี่น้องเนี่ย จำนวนสองขวดซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็ได้ทำไว้ประมาณ ได้หนึ่งเดือนแล้ว นี่ก็ อ่าคือข้อจำกัดการใช้บ่จำกัดการใช้เด้อพี่น้องสำหรับจุลินทรีย์นี่ อ่า เฮาใส่หลายก็ บ่เป็นหยังบ่บ่บ่เป็นอันตรายต่อพืชนั่นไป นี่เทส่วนผสมเข้าไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปเพิ่ม ให้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่ผสมกันเข้าไปเลย คือได้จุลินทรีย์สองตัว ในเทื่อเดียวไปลาดรถต่อไปพี่น้อง อ่า ก็คือเมื่อ เอาเทส่วนผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเข้าไปแล้ว เขาก็คน ให้จุลินทรีย์ทั้งสองตัวนี่เข้ากันให้ดีพี่น้อง เอากันให้ดี คนไป คือวิธีการใส่ในสวนนี่ก็ สิใส่ผสมน้ำแล้วก็ตักราดรถเอาเด้อพี่น้องเพราะว่าระบบน้ำเฮายังบ่ทันได้สมบูรณ์สำหรับสวนใหญ่สวนผู้ใดที่มีระบบน้ำแล้วมีเวนจูรี่ เอ่อการให้ปุ๋ย เอ่อทางสายน้ำทางเอ่อระบบน้ำมันได้ไป มีเวนจูรี่ก็ใส่เวนจูรี่ให้ปุ๋ยใส่ถังผสมเอ่อใส่ในถังแล้วก็ ให้ไป กับน้ำ ได้อันต่อไปพี่น้องแต่ อยู่ในสวนนี้ระบบน้ำก็ยังบ่ทันได้สมบูรณ์แบบก็เลยจะต้อง อ่าใช้วิธีการตักลาดรถเอาซึ่งซี่นะพี่น้อง อ่าสำหรับส่วนผสมก็ ใส่อยู่ประมาณหนึ่งแก้วนี่พี่น้อง หนึ่งแก้วหรือประมาณอยู่ประมาณ อ่าแก้วนี่ก็สิอยู่ประมาณเอ่อ อยู่ประมาณเอ่อห้าสิบซีซีพี่น้องห้าสิบซีซีห้าสิบซีซีนี่ก็ต่อน้ำต่อถังน้ำถังนี้ อ่าห้าลิตรพี่น้องห้าสิบซีซี ต่อน้ำห้าลิตรนั่นไป อ่าหนึ่งแก้วนี่ หนึ่งแก้ว เทผสมเข้าไปในน้ำ แล้วก็อยู่นี่ก็ประมาณ น้ำถังเขียวนี่ก็อยู่ประมาณสามลิตรก็ใส่ไปไปประมาณสามสิบซีซีนี่แหละพี่น้อง เราก็ คนส่วนผสม อ่าให้เข้ากัน ให้ดี จากนั้นก็นำไป ราดต้นไม้ ไปเบิ่งว่าราดปริมาณเท่าใดพี่น้องให้ปริมาณเท่าใด อ่าจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ ใส่อยู่ประมาณ หนึ่งกระบวยขันตักน้ำนี่แล้วพี่น้องนี่กระบวยตักน้ำนี่ ลาดลงไปตามโคนต้นนี่ อ่า ลาดลงไปตามโคนต้นนี่ หนึ่งกระบวยต่อหนึ่งต้นพี่น้องประมาณ อ่าก็แล้วแต่ พี่น้องเขา อ่ามีหลายก็ใส่หลายก็ได้บ่เป็นหยัง อ่า ลาดอยู่ประมาณ อ่าสามมือเท่านึงเจ็ดมือเท่านึงสิบมือเท่านึง หรือว่า สิบห้ามือเท่านึงก็แล้วแต่ความสะดวก อ่าเพราะว่าข้อจำกัดการใช้มันก็ อ่าบ่มีอยากให้ อ่าข้อจำกัดการใช้คือหมายความว่า เฮามีหลายเฮาก็ใช้หลายก็บ่เป็นหยังจังซี่นะพี่น้องเป็นการบำรุง อ่าเป็นธาตุอาหารเสริมอ่าจาก อ่าปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ พวกมูลสัตว์ต่างๆที่เราได้ใส่ไป เป็นใส่ปุ๋ยตัวนี้ เป็นธาตุอาหารเสริม เร่งดอกเร่งหมากเร่งผลมันไปพี่น้อง เร่งการเจริญเติบโตสินะ อ่า เพราะว่าใส่ แต่ปุ๋ย วิทยาศาสตร์ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์หลายก็ อ่าต้นทุน ของเราก็เพิ่มขึ้นจังซี่นะพี่น้อง คือหมายความว่าถ้าเรามาหันมาเฮ็ดอ่าสิ่งที่เรา มีอยู่แล้วในครัวเรือน อ่ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ จังซี่เราก็สิลดต้นทุนลงไปได้ อ่าส่วนหนึ่งสินะพี่น้อง อ่า นี่ก็จะลาด รถไปประมาณ อ่าในสวนนี่ก็จะอยู่ประมาณสองร้อยต้นนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าพืชพืชอย่างอื่นก็ลดได้เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิมาลดตั้งแต่ อ่าอ่าบักสีดาบักฝรั่งก็บ่แม่นคือหมายความว่าพืชอย่างอื่นเฮาก็ ใส่อ่าจุลินทรีย์ตัวนี้ อ่าบักพริกบักเขือก็ใส่ได้พี่น้องบักฮุ่ง ก็ใส่ จุลินทรีย์ตัวนี้ราดคือกัน ใส่ได้คือกันเป็นปุ๋ยนั่นไป เป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมน เป็นธาตุอาหารเสริมจากธาตุอาหาร อ่าจากปุ๋ยจากขี้งัวจากฝุ่นที่เฮาได้ ใส่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วจังซี่ก็ให้ตัวนี้ให้เป็นเสริมเข้าไปเพื่อลดต้นทุน การใช้ลดการใช้เคมีลงมาได้ส่วนหนึ่งสินะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ